สวัสดีครับคลิปนี้เป็นการวิเคราะห์กราฟสไตล์ ICT Concept นะครับ ก็โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาดูกราฟกันนะครับ ผมหายไปตั้งนานเลยนะครับ ก็ช่วง High Season นะก็เลยไม่ได้มีเวลามา ทำคลิปนะครับ แต่ก็ยังเทรดปกตินะ โอเค ก็ใครที่รอโมเดล 2022 อยู่ตอนนี้ก็ผมได้แปล EP 1 ถึง EP 10 ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทยอยลงใน YouTube ให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่า week นี้มีข่าวอะไรบ้างนะครับ ก็วันจันทร์ผมไม่ได้เทรดนะ ก็skip มาวันอังคารเลยครับ วันนี้นะครับมี Core Retail Sale นะฮะ แล้วก็วันพุธไม่มีข่าว วันพฤหัสมีข่าวเป็น Fed Chair Powell Speak นะครับ ซึ่ง week นี้ครับ weekly profile ที่ผมมองว่าอาจจะเป็น Tuesday reversal ก็ได้นะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ย ผมยัง bearish อยู่นะครับ ถ้าเราไป time frame week ถูกปะอันนี้ครับ มันขึ้นมาที่ fair value gap ใช่ไหม แล้วก็มีการ rejection เป็นไส้ rejection block แบบนี้นะครับ ผมก็จะวัดแป๊บนึงนะฮะ ก็จะวัด 50%ของ rejection block ตรงนี้นะครับ ราคานั้นขึ้นมาที่ 50% ของ rejection block แล้วนะฮะ ในวันจันทร์นะครับ ลงมาเพิ่ม retest 50% rejection block นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีการทำลาย high ตรงนี้ไปครับ เส้นสีดำนี้นะ long term high ตรงนี้ครับ จะเป็นแบบ target ต่อไป และราคาอาจจะแบบพลิกกลับไปเป็น bullish ก็ได้นะครับก็จะขับกลับขึ้นไปนะ เพราะว่าอะไรครับ ที่ตรงนี้เป็นเราจะไปดูเรื่อง market structure ด้วยนะครับตรงนี้ถูกไหม ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง high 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 lower high การ crash ลงมา ตรงนี้นะครับ ตอนแรกอะถ้ายังไม่มีกราฟแบบนี้เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้อาจจะเป็น intermediate term high ถูกไหม แต่ทีนี้มีการทำลาย low ตรงนี้ แล้วก็กราฟวกกลับขึ้นมาเสร็จ ตรงนี้เป็น short term high นะครับ short term high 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 lower high crash นะครับ ตรงนี้จะกลายเป็น intermediate term high ครับ และส่วนตรงนี้ครับ high ตรงนี้จะเป็น long term high นะครับของผมนะครับ ก็ถ้าเกิดราคานั้นทะลุ intermediate term high ขึ้นไปก็คือจบเฮครับ นะครับกลับไปเป็น bullish ใหม่ ต้องระวังเอาไว้นะครับ ขอใส่เส้นปะตรงนี้เอาไว้ด้วย ถ้า sweep short term high ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับนะฮะเดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูใน time frame H1 กันบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ครับผมก็จะรอให้มันมีการ sweep liquidity นะครับ ในนิวยอร์กนะ ก็ตอนนี้มันอยู่ใน session ลอนดอนถูกปะล่ะ <coughs> drop ไป M15 ครับ เออจะขอ M1 ก่อนแล้วกันลอนดอนครับ นิวยอร์กจะรอให้มัน sweep buy side นะครับของลอนดอนหรือว่า high ของลอนดอนนั่นแหละ session high หรือว่าไป previous day high นะครับพอมัน sweep เนี่ยก็จะค่อยกดราคาลงมานะครับ หรือว่าอาจจะผิดก็ได้นะ <laughs> ผมอาจจะผิดก็ได้มันอาจจะแบบเป็น bullish ขึ้นไปล้าง last week high ก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้ delivery ขึ้นมาเราจะเห็น price นะครับ price delivery expansion ขึ้นมาที่ fair value gap ตรงนี้ที่เราเห็นนะครับ H1 fair value gap แล้วก็ delivery มาที่ own week opening gap เส้นปะสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ จากนั้นมัน leave อะไรทิ้งเอาไว้บ้างในโซน discount นะครับของ market price เราจะมาดูกัน มัน leave มันทิ้ง fair value gap เอาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็น rejection block ถ้าทุกคนเห็นนะว่าจะตีเป็น 50% ของ rejection block นะครับ ตรงนี้ retest ตรงนี้ก่อนนะครับ delivery มาที่ตรงนี้ ถ้าเกิดมันหลุด 50% ลงมาแล้วก็นี่เลยครับ fair value gap ใน time frame H1 ครับ พอดู M15 หน่อยนะครับราคาไปแล้ว M15 นั้นมี open ใช่ไหมวิ่งขึ้นมาล้าง Asia High ไปแล้ว เป้าหมายผมมองว่าเนี่ยครับ previous day high เนี่ยน่าสนใจ หรืออาจจะไปไม่ถึงนิวยอร์กขึ้นมาถึง sweep low ของลอนดอนนี้ก็ได้นะครับ โอเคตรงนี้ย้อนมา sweep low อันนี้นะครับ ปิดกลับเข้าไปใน range expansion ขึ้นไป นะ ก็ผมไม่ได้เทรดลอนดอนนะ แค่มาวิเคราะห์กราฟเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวรอก่อน นะครับ ตอนนี้ก็ยังรอกราฟอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูดอลลาร์บ้างนะครับ ถ้าดอลลาร์เนี่ยดูใน time frame week ถูกไหม เราจะเห็นว่ามีการ sweep run out buy side liquidity ขึ้นไป จิ้มที่ fair value gap ตรงนี้ ครับ พอเวลามันมีการเนี่ยครับ run out buy side มันจะมีการ correction ลงมานิดนึงนะครับ correction ลงมาที่ไหน ตรงนี้ครับ weekly fair value gap sweep last week low นะครับ แล้วก็ปิดกลับเข้าไปใน range เป็น up close candle นะครับ ซึ่ง week เนี่ยครับ ผมมองว่า last week high อันนี้ครับ likely to be taken out นะครับ อาจจะ run out swing นี้นะครับ ผมมองไว้อย่างนี้ เพราะว่าอะไรครับ อันนี้ครับ มันเป็น weekly power of three ถูกไหม open นะครับ เป็นการเปิด week ขึ้นมา วันจันทร์อังคารเนี่ยครับ อาจจะเทรดวันพฤหัสอาจจะ sweep เป็น reversal แล้วก็ อาจจะมีการ expansion กลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ปิด week เป็น TGIF หรือว่าวันพฤหัสอาจจะเป็นแบบ continuation ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบพฤหัส reversal นะครับ อาจจะวันอังคารเนี่ย วันอังคารมีข่าวก็อาจจะเป็นแบบว่าวันอังคารทำ low of week นะครับของดอลลาร์นะ อาจจะมา sweep Monday low ก็ได้ หรือมันก็จะกลายเป็น classic expansion ไงนะครับ ก็จะเป็นแบบ เป็นอย่างนี้ วันอังคารวันพุธพฤหัสขึ้นไปนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะ หรือว่าจะเป็นแบบว่า จันทร์อังคารพุธเทรด down วันพฤหัส ใช่ไหมวันพฤหัสมาถึง sweep เอาวันศุกร์ขึ้นไปนี่ครับ กำหนดนี้ก็ได้นะครับ ก็ผมยังมองว่าดอลลาร์ยังคง bullish อยู่นะครับ นี่ครับไอ้ high ตรงนี้ครับ likely to be drawing to นะฮะ ก็ถ้าเกิดดอลลาร์เรา bullish ดอลลาร์ใช่ไหม พวก asset class อื่นๆ อย่างเช่นยูโรทองคำอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าการ correction แต่ผมไม่รู้มันมีข่าวสงครามนะครับ สงครามเนี่ย อาจจะสร้างความกังวลให้กับนักลงทุน แล้วก็อาจจะมาถือทองคำเยอะขึ้นนะครับ ขอดูทองหน่อยแล้วกันเว้ยไม่ได้ดูนานแล้ว นี่ครับบอกแล้วไงสงครามครับ ทองคำดีดนะฮะ ขอลบอันนี้ออกปึ๊บ ทองคำครับ ผมมองว่าทองคำ week นี้เป็น up week นะครับ นี่ ทองคำนี่ขึ้นต่อนะผมว่า นะครับ week เนี่ยครับอาจจะย่อลงมาใช่ไหม fair value gap ตรงนี้ แล้วก็จะดิ่งขึ้นไป เราดูนะครับเพราะมีข่าวสงครามนี่มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะ ครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปแปลโมเดล 2022 นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปโมเดล 2022 ครับ โอเค คลิปนี้ ลาไปก่อน